หนูรัตน์สุภัคชญา ชาวคูเวียง ประกวดมิสแกรนด์
สร้างความน่าเชื่อถือให้กับองค์กรหรือธุรกิจของคุณด้วยบริการ Extra Post บนเว็บไซต์ prvariety.net ค่าบริการเพียง 399 บาทต่อโพสต์ ให้คุณเลือกหมวดข่าวได้ตรงใจ เพิ่มภาพข่าวได้มากขึ้น แก้ไขเนื้อหาข่าวได้ทันที เก็บไฟล์ข่าวได้ 1 ปี แชร์ลง Facebook Page PRvariety ที่มีผู้ติดตามมากกว่า 70,000 คนฟรี สนใจสมัครบริการ Extra Post แอด Line ID @van9194j หรือโทร 063-269-9456
ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละ1ไลค์และคนละ1 Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ
สร้างความฮือฮาไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะสำหรับการประกวดนางงามของเน็ตไอดอลสาวอย่างหนูรัตน์ที่ลงประกวดเวทีมิสแกรนด์สระบุรีปี 2025 โดยณตอนนี้นะคะผ่านเข้ารอบออดิชั่นแล้ว เป็นหนึ่งใน 26 สาวงาม ที่ได้รับการเข้าประกวดอย่างเป็นทางการค่ะ เป็นที่ฮือฮาหนักมากเลยนะคะ ที่บอกว่าหนูรัตน์เนี่ยเหมาะสมหรือไม่กับเวทีนางงาม ก็ทำให้ชาวเน็ตเนี่ยถกเถียงกันเป็นสองฝ่าย ฝ่ายหนึ่งเนี่ยบอกว่าควรเปิดโอกาสไม่ว่าจะเป็นผู้พิการใด ๆ แต่ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยบอกว่ามันไม่เหมาะสม เพราะคนที่เพียบพร้อมจริง ๆ มาพร้อมกับความสามารถจริง ๆ จะเป็นการโดนเอาเปรียบหรือไม่ ซึ่งเรื่องนี้นะคะ เราก็ต้องดูกันต่อไปค่ะว่าจะเป็นเพียงแค่สีสันเวทีนางงามหรือเปล่า หรือมงเนี่ยจะลงที่หนูรัตน์จริง ๆ หนูรัตน์นะคะ มีชื่อเสียงและเป็นที่รู้จักจากการเป็นเน็ตไอดอลสายตลกค่ะ นอกจากนี้นะคะยังเป็นนักแสดงลิเก คณะพันลบมายุรา และเคยแสดงมิวสิกวิดีโออีกมากมายด้วยค่ะ หนูรัตน์นะคะเรียกได้ว่ามีความบกพร่องทางการได้ยินและลิ้นไก่สั้น จึงทำให้นางเนี่ยพูดไม่ค่อยชัด ซึ่งเป็นที่มาของศัพท์ต่างๆ ที่ออกมาเป็นมีมนั่นเองค่ะ และนี่ก็คือหนูรัตน์สุภัคชญาชาวคูเวียง หรือน้องเฮเลนค่ะ และถ้าเพื่อนๆชอบช่องของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามไว้ให้ด้วย อยากให้เรานำเสนอเรื่องราวเรื่องใดที่น่าสนใจ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง VT Headset